นี่ทำเลยนะ
อันนี้นะคะ เขาเรียก เห็ดฟาง หรือภาษาเหนือเรียกเห็ดเฟือง
ภาษาอีสานเรียก
ภาษาอีสานเรียกเห็ดเฟี้ยง
ไม่ว่า
เปี้ยงไปไหนเนี่ย
เขาจะเอามาผ่าอ๋อที่จริงแล้วเขาใช้ เห็ดแบบเห็ดบานนะคะเขาใช้เห็ดที่มันบานแล้วและเขาจะไปปิ้ง เห็ดสดๆหวานๆเพิ่งเก็บมาใหม่ๆถ้าเราไปปิ้งมันจะมีรสชาติหวานแล้วจิ้มกับน้ำปลาก็จะอร่อย เห็ดเฟืองนี้เออเห็ดฟาง <laughs> เห็ดฟางนะคะ
เอาเมืองเลยแบบต้องไทยละเอาเมืองเนี่ยแบบเมืองกับอีสานเนี่ยเอา
เห็ดฟางนะเจ้า
อื้อหือ
ไม่ต้องเอาจิ้มกับน้ำจิ้มสามรสนะเจ้าเพราะว่ามันบ่เข้ากัน
อันนี้มันได้ทุกภาษา
เขาต้องเอาจิ้มกับน้ำปลาปิ้งมาใหม่ๆมันจะหอมจิ้มกับน้ำปลาแล้วก็อร่อย
อืม
แล้วเดี๋ยวถ้าแต่ถ้าเกิดว่าดอกบานเขาก็เอาดอกใหญ่หน่อยแล้วเขาก็มาผ่าแล้วเขาก็วางปิ้งนะคะ
อ่าอีสานเหรอ
มา กูก็แปลตอนนั้น เพิ่นสิเอาเห็ดนี่ดอกบานๆ เอามาว่างแล้วก็ไปหิงไฟ
เฮ้ย โบยปุ่น โบยปุ่น
ให้มัน หมกพ่อสุกแล้วแล้วก็สิเอาน้ำปลามาราด แล้วก็กินได้เลย เพราะว่าเห็ดใหม่นี่มันสิหวาน
อืม
แต่ว่าขันเล่าว่ามีเห็ดดอกบานเราก็เอาดอกตูมแล้วมาพาเอาแล้วเราก็
โบเพ่โบ
อืม
เอาว่าง
เพ่เพ่
หิงไฟ
ฮัลโหล
มาเอา แคลมา
<laughs> เอาแขวมา
เอาแคลมา
เห็นไหม
รอแขวกั้ม
มาเรียง
อืม
นี่ แล้วก็เอาดอกใหญ่หน่อย พาแล้วก็มาว่างสิ สิ
นั่งลงก่อนเดี๋ยวให้กินนั่งลงก่อน
นี่
วางให้สม่ำเสมอกันได้สุก
อืม
พร้อมๆกัน
ว่างหมอกเฮ็ดหมอกดอกอ้อมปอมอ้อมปอมนะฮักนะฮักนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ็ดเขาเก็บมาใหม่
อ้อยลอลิง
เวลาปิ้งมาแล้วมันสิหวาน เพราะว่ามันเป็นเห็ดสด บ่แม่นเห็ดค้างคืนเด้อค่ะ คันเห็ดใหม่นี่สิแซ่บเป็นตะนายเลย นี่
อืม
เฮ้ยบอกนะ
เรียงสวยงาม
ทำไมเป็นอ้อยลอลิงอ่ะ
อ้อยลอลิงลอลาว <laughs> อ้อยอ้อยลอลิงลอลาว
มีความสร้อยด้วย
ครับ
ลอลิงลอลาว แต่จะลำก่อนน่ะ
เฮ้ยโบ
มันเคยกินเนอะเมนูนี้นะ
อร่อยอ่ะโอเค
อ่ะ
จากนั้นเราก็มาปิ้งกัน
ลำนะเว้ยมันเป็นเห็ดสดแต่ถ้าเห็ดข้ามคืนแล้วมันจะมีเหี่ยวหน่อยความหวานมันจะจืดไปละแต่เนี่ยมันเป็นเห็ดใหม่เห็ดสด
อืม
ถ้าเอามาปิ้งนะมันจะหวาน เนี่ยอย่างอื่นกินก็ต้องจิ้มน้ำปลาแต่เฮ็ดเนี่ยมันกินน้ำจิ้มน้ำปลาไปโบไปกินข้าวเนี่ย
นี่แล้วมาปิ้งปิ้งเรารอมันสุกนะฮะ
อู้
โอ
อืม
มานี่ก็ได้
เค
โอเค เดี๋ยวรอทานที่ก่อน
<laughs>
นี่มันเป็นเห็ดไทยไม่ไม่เป็นผล
อืม น่ากินกันเฟย
โซดามาเลย นะจ๊ะ โซดาขวดกระบอกกันขวดสอง
จ้า เอ๊ะมีน้อยเดียวมันกับ
กำลังปิ้งเดียวเลย
กะ
โอ้ยสุกแล้ว
นี่ครับปิ้งเห็ดฟางสดๆนะฮะ เห็ดฟางสดๆนี่รสชาติมันจะจะหวานเนาะ
อืม
หวานนะแล้วปิ้งลองจิ้มน้ำปลากินก็อร่อยครับนี่นะ
อืม
ไม่ต้องหมักอะไรเลยครับฟาง
อืม
อืมเดี๋ยวมกมัน
คือพอดีแถวแถวบ้านเนี่ยเขาทำเห็ดฟางกันก็เลย เขาแบ่งมาให้นะ เราเลยปิ้งกินกันสดๆส่วนมากเราจะเห็นเป็นต้มเห็ดฟางหรือว่าเอาเป็นเอามาผัดอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ปิ้งแบบง่ายๆน้ำจิ้มน้ำปลากินกัน
อืม อืม
ดูครับรสชาติโอ้ยจะเป็นไงหล่นมาละ นี่เป็นดอกตูมนะถ้าเป็นโอ้ยถ้าเป็นดอกบานมันจะใหญ่กว่านี้
เออ
อืมมันแบบว่ามันแบบว่า
อืม
มันมัน โดนความร้อนมันฟูอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
มันฟู
ครับก็กินตอนร้อนๆนะครับอร่อย
อืม จิ้มดู
จิ้ม
อ่ะ
โอ้ยเห็นไหม
อืม
มันจะหอมนะ
อืมหอม
น้ำจิ้มกับน้ำปลา
หอมไหม
อืม
มาบอ
อร่อย
เหมือนปลาหมึกย่าง
อาจจะดูเฟื่อนๆหน่อยนะเอาให้เอาให้ฟางใส่ครับ
อร่อยไหม
อืม
รสชาติเป็นไง
หอม
อืมหอม
หอม
จิ้มน้ำปลายังอ่ะ
ดัง
หอม
ลองลองลอง
ถ้ามาจิ้มมันก็เอาหวานน้อยๆเนาะมันเป็นเห็ดฟางสด
ลองลองลองเร็ว เกิดมาทั้งทีต้องลองให้ครบ
อืมจิ้มเลยอร่อยโยก ให้ยังมาจุกินท่านอืม
อร่อย
เป็นนะ
เพราะว่าโยกมันลำนะ
นี่
อืมอร่อยจริงด้วย
นะครับเห็ดฟางปิ้งสดๆกินตอนอุ่นนะครับจะอร่อย
เหรอ มันเห็ดฟางมาเองเหรอสดอ่ะ
อืม
ต้องกินตอนร้อน
อืม อืม ถ้าเราปิ้งนานกว่านี้น้ำมันจะระเหยมันจะไม่ชุ่มน้ำเราปิ้งแค่
ๆเกรียม
พอดีพอดีครับข้างนอกเกรียมๆมันจะชุ่มน้ำความหวานมันอยู่ที่น้ำของเห็ดฟางนะครับ
อืม
อืมอร่อย
อืม
อืม
วิธีการกินเห็ดฟางปิ้งให้อร่อย
ไปเอาเห็ดมาจากกะละมังเลยเดี๋ยวยกบอกเฮอะ
หวานหวานจกจก
อืม
ติดใจ
หวานจกจกเลยนะครับ
ติดใจ
หวานจกจก
หวานจกจก
โยติดใจเนี่ยอันก็พอจนกินไม่กินไม่เคยกินอันก็ต้องบอก
อยากกินกับน้ำจิ้มสามรสอยู่ดีอ่ะ
ถ้ากินน้ำจิ้มรสบะลำนะเฮ็ดเนี่ย
อืม
ต้องกินกับ
แต่
อืม
น้ำปลา
แต่กินกับ
อร่อย
เพื่ออะไร
แต่
อร่อยจริงด้วย
อืม อืม
น้อยอยู่นะครับ
อืมลำใจนะบ่ะ
เนาะ
กินเห็ดกับน้ำปลาที่อิ่มได้ก็ลำอ่ะ
อืมมันเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่เฮ็ดสด
สุดยอด อืม อืม
อืมอืมก็ใครจะไปจุกิน
บางบางโลโก้นะ
แซ่บเป็นตำนานเลยค่ะ เห็ดเฟืองปิ้งจิ้มกับน้ำปลา
เดี๋ยวสวรรค์ไปเอาแมงปอง
ลงมาแป๊บเดียวหมดเลยครับ
ไปเอาแมงปองมาปิ้ง
แมงป่อง
แมงป่อง
<laughs> ปิ้งแมงปอง
แมงป่องมาปิ้งเลยอะ แมงป่องนี่แบบสู้กันหา
ส่วนเอ้ยแต่อันนี้เราไปเนาะเขาไปเอาเขมรนะเนาะ เขาเล่นเอามาขายกันละทั้งนกปิ้งแมงปองปิ้ง
อืม ขนาดน้ำปลาเค็มมาเค็มเอาเห็ดมาจิ้มแล้วบะเค็มนะเนาะ
กับกับแมงมุมตัวใหญ่ๆนะ ดำ ตอนนี้ใส่น้ำปลาให้น้ำแข็งเลย
อืม
น้ำปลาเค็มมาเค็มเอาจิ้มกับเอาเห็ดมาจิ้มน้ำปลากลายเป็นบะเค็มไปเลยอะ
นี่กับโฆษณาชวนเชื่อ
อร่อย ตามแต่